คุณอาครับ แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
เพราะว่ามันเลี้ยงง่ายครับกิน
ไม่ ทำไมเราถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
ไอ้ลูกลูกติดต่อจากไอ้แม่ที่มันตายนะ
อ่า
แม่มันเลี้ยงง่ายก็เลยลูกมันก็ออกมาก็เอาไว้สักตัวสองตัว
ครับผม
มันเลี้ยงง่าย
ครับผม
กินอะไรก็ได้กิน
อ๋อ
มันไม่เชื่องไม่นั่นมันไม่ไม่ดื้อด้วย
ไม่ดื้อนะครับอืม
ครับไม่ดื้อ
ช่วงนี้วัวราคาถูกมาก
ถูกครับ
ได้ได้ขายบ้างบ้างแล้วหรือยัง
วันนั้นขายลูกอันนี้บ้างแล้ว
ตัวละเท่าไหร่ครับคุณอา
ตอนนั้นโอ้ไม่ถึงมือ <laughs> เจ็ดเจ็ดพัน
อ๋อ เจ็ดพัน
ครับ
ราคาถูกมาก
ถูกมากเลยคือจำเป็นจำเป็นต้องขายเพราะว่ามันไม่มีใครช่วย
อืม
ภูมิใจครับแต่ก่อนอยากได้เลี้ยงจนทีนี้พอลูกเขยเข้ามา
อืม
ลูกเขยเข้ามาพ่อถ้าอยากได้วัวเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้เลี้ยง
อ๋อ
ตัวแม่มันแม่พวกนี้แหละ
ครับผม
ซื้อกี่หมื่นไม่รู้ตอนนั้น
อ๋อ
มาตัวหนึ่ง
ครับผม เริ่มต้นจากหนึ่งตัว
ครับจากหนึ่งตัว
แสดงว่าเราไม่ต้องซื้อของแพงๆมาเลี้ยงเลย
ไม่ต้องซื้อทำไมธรรมชาตินั่นแหละ
อ๋อ ครับผม แล้วก็เพาะพันธุ์มาเรื่อย
เพาะพันธุ์มาเรื่อยๆ
ทำไมตอนนั้นถึงอยากจะเลี้ยงวัว เคยมีความคิดแบบนั้นครับ
เคยมีเพราะว่าอีกอย่างผมอายุเยอะแล้วนะ
ครับผม
อายุมากก็เลยถ้าไปไม่ได้ไม่มีงานอะไรทำก็เลี้ยงวัวดีมั้งเนาะ
อืม
ได้ลูกได้อะไรขายอย่างนี้
ครับผม สวัสดีครับคุณตา
ครับ
คุณตาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ก็เทียนเหมือนกัน
เทียนเหมือนกันนะครับนะ
เทียนเหมือนกัน
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับคุณตา
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้ว
ครับผม เริ่มต้นก็จากคนไม่เคยได้เลี้ยงเลยนะคุณตาเนาะ
อืมครับ
ครับผม วัวของคุณตาเคยได้ซื้อหัวอาหารซื้อรำให้กินบ้างไหม
ไม่เคยผมไม่เคยไม่เคยซื้อได้ยินเขาว่าผมว่าจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
โอ้ โชคดีมากเลยนะ
นี่กินครับนี่กินธรรมชาติไปเลย
<laughs> โชคดีมากเลยนะ
วันไหนไม่ได้ทำงานก็จูงไปหาที่หญ้าที่อะไรหรือไปตัดหญ้าสิรถเข็น
อ๋อ ครับผม
ไปตัดหญ้ามาให้มันกินแค่นั้นเองไม่เคย
ทำไมถึงบอกว่าเคยเห็นเขาซื้อให้กินแล้วอยากจะซื้อบ้าง
อยากจะซื้ออยากจะลองก็ว่าเอาไปซื้ออะไรนะไอ้ดีน้ำตาลมาเซใส่ฟางก็
อ่า อ่า
มันกินฟางดีผมก็ไม่ได้ซื้อผมเห็น
ครับผม
มันก็กินดีด้วยมันว่ามันกินไม่ดี
ใช่ครับคุณตา มันก็กินดีมาก
<laughs> เพราะว่าซื้อไอ้หัวน้ำตาลอะไรมาราด
กากน้ำตาล อ่า
กากน้ำตาลมาราดผมก็ไม่ซื้อดีกว่ามันกินอย่างนี้ดีแล้ว
ครับผม แบบธรรมชาตินะ
กินฟางครับ
หนึ่งคือเห็นเขาซื้อกากน้ำตาลแล้วอยากจะซื้อบ้าง
อีกอย่าง อยากจะซื้อบ้าง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไม่ได้ซื้ออีก
โชคดีมากเลยนะ
ไม่ซื้อ
แล้วเคยคิดอยากจะซื้อรำไหม หัวอาหารไหม
ก็คิดอยู่แต่
ยังไม่ซื้อนะ
ยังไม่ซื้อ
ดีแล้วคุณตา
ดูที่อยู่ <laughs> ไอ้ดิดยางก็ตังเราหมุนเวียนไม่ถึง
อ๋อ ครับผม
ครับตังหมุนเวียนไม่ถึงก็เลยไม่อยากซื้อมันกินอย่างนี้ก็กินไป
อืม ผมว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติดีที่สุดนะ
ครับครับธรรมชาติดีกว่า
เราก็ไม่ได้เลี้ยงตามกระแสด้วยเนาะ
ครับ
ครับผม ถ้าซื้อมาตัวละสี่ห้าหมื่นเนี่ยผมว่าเรียบร้อยเลยนะ อืม แบบนี้โอเคแล้วครับคุณตา มันก็กินดีมากๆนะ
เอา กินดี
แล้ว
มันก็เลย
มีเกลือเกลือแร่ให้ไหม
อะไรนะ
เกลือแร่
ไม่มีผมไม่เคยไม่มี
ไม่มี ธรรมชาติจริงๆหญ้ากับฟาง
ธรรมชาติจริงๆหญ้ากับฟาง
กับผูกทุ่งนา
ปลูกทุ่งนา
<laughs> แล้วเช้ามาให้กินอะไรครับคุณตาฤดูฝนเนี่ย
เช้ามาก็บางครั้งก็จูงไปตรงนานู้น จูงไปให้มันกินหญ้า
อ๋อ จุงให้กิน
จูงให้กิน
ครับผม แล้วก็ไปผูก
ครับ
เย็นๆก็เอากลับมาคอกเนาะ
ครับ
พอดีผ่านมานะครับ เห็นวัวค่อนข้างที่จะสภาพดีเลยนะครับคุณอา
ครับ
เลี้ยงให้กินอะไรบ้างครับพวกนี้นี่
ก็ไม่มีอะไรกินเลยมีแต่หญ้ากับฟางนี่แหละ
หญ้ากับฟางนะ
ครับ
อ๋อ
อย่าง
แล้วทำไมมันสภาพดีจริงเลยครับคุณอา
เอ๊ะผมก็ไม่ มันธรรมชาติ
นี่คือให้กินธรรมชาตินะ
ครับกินธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะ
นู้นปีก่อนนู้นมีวัวตายไปตัวถึง
เป็นอะไรตายครับคุณอา
เขาว่าเป็นไออะไรนะเป็นตุ่มตุ่มตุ่มนะ
อ๋อ เป็นโรค lumpy skin
ครับ
ครับผม
ตายไปแล้ว
อืม
ปีปีปีก่อน
ครับผม คุณอาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
นี่ลูก ก็นี่สาย อะไรนี่
บราหมัน
ครับ
แล้วก็มีชาวเล่ใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
ครับผม
ตอนนั้น
คุณคุณอามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
นี่สามตัวเอง
สามตัว
ครับ
ครับผม เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับคุณอา
ไอ้วัวอะไรเนาะไอ้วัวไอ้วัว
พื้นบ้านเราเหรอ
พื้นบ้านนะไอ้ไอ้ไอ้เนื้อพันธุ์นะไอ้
อ๋อ วัวกระโดน
วัวดอก
โกกนอลนะ
กูก็นอนล่ะ
ครับผมทำไมถึงได้เริ่มต้นเลี้ยงวัวพื้นบ้านครับคุณอา
ว่า ก็แต่ก่อนมัน ไอ้รู้สึกว่าตอนตอนนั้นไอ้วัวกระนอนมันให้ลูกเงี้ยง่ายนะ
ให้ลูกง่าย
ครับ
ครับผม
นี่ให้ลูกไม่รู้กี่ตัวแล้วนี่ก็ลูกของมันตั้งสองตัว
อ๋อ
แต่ไอ้ขายก็ขายไปก่อนแล้ว
ครับผม แสดงว่าเราเริ่มต้นจากวัวพื้นบ้าน
ครับ
แล้วก็ผสมมาเรื่อยๆ
ครับส่งมาเรื่อยๆ
จนได้เป็นสายพันธุ์นี้นะ
ครับ
อ๋อ เริ่มต้นที่เลี้ยงวัวพื้นบ้านนี่ เจอข้อดีอะไรบ้างครับ นอกจากให้ลูกง่ายแล้ว คุณอาครับ แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
เพราะมันเลี้ยงง่ายครับ
ไม่
กิน
ทำไมเราถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับ
ไอ้ ลูกลูกติดต่อจากไอ้แม่ที่มันตายนะ
อ่า
แม่มันเลี้ยงง่ายก็เลยลูกมันก็ออกมาก็เอาไว้สัก ตัวสองตัว
ครับผม
มันเลี้ยงง่าย
ครับผม
กินอะไรก็ได้กิน
อ๋อ
มันไม่เชื่องไม่นั่นมันไม่ไม่ดื้อด้วย
ไม่ดื้อนะครับอืม
ครับไม่ดื้อ
ช่วงนี้วัวราคาถูกมาก
ถูกครับ
ได้ได้ขายบ้างบ้างแล้วหรือยัง
วันนั้นขายลูกอันนี้บ้างแล้ว
ตัวละเท่าไหร่ครับคุณอา
ตอนนั้น โอ้ไม่ถึงหมื่นเจ็ดเจ็ดพัน
อ๋อ เจ็ดพัน
ครับ
ราคาถูกมาก
ถูกมากเลยคือจำเป็น
อืม
จำเป็นต้องขายเพราะว่ามันไม่มีใครช่วย
ครับผม
ครับ
ตอนกลางวันนี้เอาผูกที่ไหนครับนี่
แถวนี้แหละ
อ๋อ นาแถวนี้เลย
ครับนาแถวนี้แหละ
ครับ ครับผม
ตอนเย็นก็เอามาให้กินฟาง
แสดงว่าตอนเย็นนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ
บางคนเขาก็เอาเข้าคอกเลยนะ
หมู
ต้องให้กินก่อน อันนี้คือคอกของของคุณอาเหรอครับ
กินก่อน ไม่ใช่ของบ้าน
อ๋อ
หลาน
ไม่ต้องเอาเข้าคอกเหรอ
เอาไว้หน้าฝนก่อนครับครับ
อ๋อ ช่วงนี้ก็อย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้
ไม่ป่วยเหรอ
เอ๊ะผมว่าไม่เห็นไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหม ครับผม อ่ะคุณอาพาไปดูลูกวัวหน่อยทั้งนั้น
เอา
ครับผม อันนี้คือลูกวัวของ
นี่ของแม่มันนี่
อืม ครับผม ตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณอานะ อ๋อ อันนี้เป็นชาโลเล่
ครับ
ครับผม ทำไมถึงหลังๆมาผสมชาโลเล่ครับคุณอา
<laughs> ก็เลือกเอานะ
อ่า
ครับเลือกเอา
ครับผม
ลูกลูกครั้งแรกนั่นนี่
ลูกตัวแรก
ตัวแรกเลย
ผสมตัวหรือผสมหลอด
สมหลอด
อ๋อ
นู้นก็สามสี่ตัวแล้วตัวตัวนั้น
ครับผม แสดงว่าไอ้ลูกที่มาจากวัวพื้นบ้านนี่ให้ลูกดีเหมือนกันเนาะ
ครับให้ลูกดี
ครับผม เวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้างครับนี่
มันไม่กินหญ้า
อ่า
ครับแล้วก็ตัวมันจะบางครั้งมันมีน้ำมูกมีอะไรไหล
ครับผม
นี่ก็เรียกหมอให้มาฉีดยาให้
อืม แล้วมีอาการไหนที่รักษาได้เบื้องต้นบ้างไหมครับนี่
ก็มีแต่ถ้ามันเป็นไหนตุ่มอะไรแตกก็ มี ยาสมุนไพร
อ๋อ
พ่นฉีด
ครับผม เริ่มต้นคือวัวพื้นบ้าน
ครับพวกนอนเลย
ใช้เวลากี่ปีถึงได้วัวลักษณะนี้ครับคุณอา
แล้วแล้วแต่เหตุการณ์ของมัน
<laughs> ช่วงนี้ราคาถูกเนาะ
ครับ
ครับผม ทำให้เราท้อแท้ใจบ้างไหม
ครับท้อท้อมากเลย ถูกมาก ไม่รู้ทำยังไงให้มันขึ้นอีกเนาะ
อืม ตอนที่เราเริ่มเลี้ยงนี่เราได้ซื้อแพงๆมาเลี้ยงกับเขาไหมครับ
ไม่เลย คือ
อ๋อ เป็นวัวที่มีอยู่แล้วเนาะ
วัววัวที่ แม่มันตายแล้ว
ครับผม
ยัง
วัวที่ติดมือมาอยู่แล้ว
ครับที่ติดมือมา
อืม
ภูมิใจ
คุณอาครับภูมิใจไหมที่ได้เลี้ยงวัว
ภูมิใจครับแต่ก่อนอยากได้เลี้ยงจนทีนี้พอ ลูกเขยเข้ามา
อืม
เขยมาพ่อถ้าอยากได้วัวเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้เลี้ยง
อ๋อ
ตัวแม่มันแม่พวกนี้แหละ
ครับผม
ซื้อกี่หมื่นไม่รู้ตอนนั้น
อ๋อ
มาตัวหนึ่ง
ครับผม เริ่มต้นจากหนึ่งตัว
ครับจากหนึ่งตัว
แสดงว่าเราไม่ต้องซื้อของแพงๆมาเลี้ยงเลย
ไม่ต้องซื้อทำไมธรรมชาตินั่นแหละ
อ๋อ ครับผม แล้วก็เพาะพันธุ์มาเรื่อย
เพาะพันธุ์มาเรื่อยๆ
ทำไมตอนนั้นถึงอยากจะเลี้ยงวัว เคยมีความคิดแบบนั้นครับ
เคยมีเพราะว่า อีกอย่างผมอายุเยอะแล้วนะ
ครับผม
อายุมากก็เลย ถ้าไปไม่ได้ไม่มีงานอะไรทำก็เลี้ยงวัวดีมั้งเนาะ
อืม
ได้ลูกได้อะไรขายอย่างนี้
ครับผม
ตอนนั้นคิดได้อย่างนี้แหละ
ครับผม
อยากได้วัวสักตัวหรือสองตัวอย่างนี้นะ
กำลังพอดีเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็เลยพอดีลูกเขยก็ว่าอู้เดี๋ยวผมซื้อมาให้ลูกเขย
อืมลูกเขยก็น่ารักด้วยเนาะ <laughs> จัดให้พ่อตาเลย
<laughs> ครับให้พ่อตาเลยได้เลี้ยงได้ลูกหลาน
ครับผม
เยอะ ตอนนั้น
ตอนที่เราเริ่มเลี้ยงนี่ เราเคยเลี้ยงมาก่อนไหม
ไม่เคยผมไม่เคย
โอ้
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครับครับ
ตื่นเต้นไหมครับคุณตา
ตอนหนุ่มๆเลี้ยงอะไรผม
อ๋อ สาย สายเที่ยวใช่ไหม
ใส่ ใส่
ครับผม
นั่น
ครับผม ตอนที่เราเริ่มเลี้ยงแรกๆนี่ ตื่นเต้นไหม ปรับตัวยากไหมเลี้ยงวัวนี่
ก็ นิดหน่อยเลยไม่ไม่ยากเท่าไหร่
ครับผม
วัวตามท้องนา
อืม แล้ววัวเป็นสัตว์นี่สังเกตยังไงบ้างในเมื่อไม่เคยเลี้ยง เวลามันขึ้นนี่ดูยากไหม
ต้องมีคนเขามีวัวก็ต้องไปถามเขาแล้วก็
อ่า
มาแบบวัวเราไหมเออเออถ้าแบบมันโอ้เขาว่าโอ้อย่างนี้เขาขึ้นแล้วอยากอยากต่อแล้วอยาก
ครับผม อยากผสมแล้ว
สะสมแล้วเออ
สังเกตยังไงบ้างครับคุณอา
ก็มันก็เขาเรียกอะไรนะมันขึ้นมัน
ครับผม
มีน้ำมูกน้ำไรอะไรหรือน้ำเมือกเออ
น้ำเมือก น้ำเมือกอ่าน้ำเมือก <laughs> ขึ้น มีน้ำเมือกไหลอ๋อ
ขึ้นครับ
แล้วผสมยังไงครับทีนี้
ก็ไปบอก
หมอ
หมอเขามา
ครับผมอืม
สมเทียมให้สมเทียม เขามาดูว่าโอ้ขึ้นเขาต้องถามว่าขึ้นกี่วันแล้วผมโอ้ขึ้นประมาณสองหรือสามวันก็บอกเขา
ครับ ครับผม อืม ครับผม คุณอาครับ เริ่มต้นที่เลี้ยงวัวพื้นบ้านเนาะ แล้วกลับมาพัฒนาเป็นสายพันธุ์นี้ อ่ะ เลี้ยงง่ายเหมือนกันไหม ใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียงกันไม่มีอะไร
ไม่ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
อืม แถวนี้มีคนซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงไหมครับ
ไม่มีนะ นี่วัวนี่เขาซื้อวันนั้นว่าสามหมื่น
นานยังครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ประมาณสองหรือสามเดือนนี่เลย
อ๋อ ซื้อช่วงถูกๆเลยนะแต่ว่าวัวสวยมาก
อืมสวย สวย
อ๋อ ตัวใหญ่เลยใช่ไหมคุณตา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ แสดงว่าช่วงนี้ถ้าใครอยากเลี้ยงวัวสวยๆนี่
ตัวใหญ่ไม่มา
เหมาะเลย <laughs> ครับผม
มัดตามเสาตามหญ้าตาม
อ๋อ
เนี่ย
ครับผมคือตอนที่ซื้อวัวมาไม่มีคอก
พอเรา ยังครับยังยัง
ไม่มีหญ้าด้วย แล้วทำยังไงครับทีนี้
เอาก็ มาหนึ่งตัวแล้วก็ต้องดิ้นรนไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้มันกิน
อ่า ครับผม
พอมีลูกปั๊บเริ่มเริ่มคิดได้มีไม้ทำคอกแล้ว
อื
พอมีลูกตัวหนึ่ง
ม ครับผม
แล้วเริ่มทำคอกนู่นคอกอย่างนี้
อ๋อนั่นคือข้อแรกเลย
ครับคอกแรกเลย แล้ว
แสดงว่าตอนที่มีวัวนี่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ
ต่อเนื่องมา ยัง
เตรียม เตรียมแต่เชือก
คิด
<laughs> ยังไม่มีคอก
ยัง
ยังไม่มีหญ้าด้วยอ๋อ
ยังด้วย ยังยัง
ครับผม หนึ่งตัวตอนนั้นให้ลูกมาสี่ห้าตัวแล้ว
โอ้สี่ห้าตัวแล้ว
คุ้มแล้วนะผมว่านะ
คุ้มคุ้ม
แล้วที่เขาบอกว่าเลี้ยงวัวขาดทุนจริงไหมครับ
ตอนนั้น เขาว่าจริงนะตอนนี้เขาว่าขาดทุน
แล้วคุณตาขาดทุนไหมสำหรับคุณตาเนี่ย
ผมว่าขาดทุนเหมือนกัน
เพราะอะไรถึงว่าขาดทุนในเมื่อเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ขายได้มีทุนได้กำไร ลูกอีแม่พวกนี้ตายครั้งแรกลูก
อ๋อ นั่นคือกำไร
ตัวหนึ่งนู่นคือกำไร
อืม
พอดีเลย
ครับผม
พอหลังหลังหลังมานี่ก็โอ้
ราคาถูก
ขาดทุน
อ๋อ แสดงว่ามันได้น้อย
จะได้น้อย
แต่ว่ามันถึงไม่ใช้คำว่าขาดทุนหรอกเนาะ
ครับไม่ถึงขาดทุนครับ
มันแค่เพียงว่าได้เงินน้อยลง
ครับ
อืม
ครับ
ครับผม